สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมรัตน์ อยู่ชัยกิจ และนางสาวลิศลามีชาญ แผนกวิชาการบัญชี ปวสหนึ่งทับสาม วันนี้จะนำเสนอ การศึกษาการจัดทำพันธุ์ไม้แห้งในสถานศึกษา เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
การนำเสนอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาศาสตร์งานธุรกิจและบริการ ชื่อหน่วยการเรียนรู้การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เสนอครูมณีกานต์ โคตรโสภา วัตถุประสงค์ของการศึกษา การจัดทำพันธุ์ไม้แห้ง หนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษากรอบการเรียนรู้ทรัพยากร กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากร ภายใต้โครงการการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เพื่อเป็นหลักฐานว่าในสถานศึกษามีพืชชนิดใดบ้าง สาม ได้ตัวอย่างพืชที่อัดแห้งและทราบชื่อที่ถูกต้องแล้ว เรียกว่าตัวอย่างพันธุ์พืชแห้ง สามารถใช้อ้างอิงได้เหมือนหนังสือ
พันไม้ที่ศึกษาคือต้นแก้วหรือดอกแก้ว ลักษณะวิสัย เป็นไม้ประเภทไม้พุ่มมีขนาดเล็กสูงประมาณหนึ่งเมตร ประเภทไม่ผลัดใบ มีดอกสีขาว มีกลิ่นหอม ใบเหมือนรูปไข่ มีปลายแหลม ประโยชน์ ช่วยแก้ปวดฟัน แก้ท้องเสีย แก้วิงเวียนศีรษะ และเป็นยาขับประจำเดือน เป็นต้น ขอบคุณค่ะ